ครับผม
โอเคครับผม
ยัง
พูดอะไรบ้าง
ก็เหมือนพี่ตีวันนี้เกมที่สนุกมากอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาเตะบอลในน้ำตอนแรกเราก็นึกว่าน้ำแบบจะพอปริ่มๆขึ้นมาเกือบครึ่งบอล เรียกว่าเตะยากพอสมควรแต่วันนี้
เตะไปเตะมาเป็นแชร์บอลเลย
จะเตะไหม ไปถึงเตะอะไร ได้สิเตะได้เรื่อยๆเลย
เดี๋ยววันหน้ามีแมตช์พิเศษ
ค่ะ
ทีมประชากับทีมเต๋า
แหมมีตลอด แต่เป็นเต๋าสมชายเข็มกัดนะครับ อ๋อพี่เต๋าสุดหล่อก็ต้องย้ำนิดนึงครับว่าอย่างคุณชายเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยเตะบอลในน้ำปกติเนี่ยเตะในน้ำในสนามฟุตบอลครับผม น้ำใครครับ
น้ำอะไร
เขาเตะทีเนี่ย น้ำกระจายเลยนะครับ
ครับ ปกติเรื่องพวกนี้คุณต้องเล่นหลังไมค์สิครับ
ดีกว่า
มันมาก
ครับ
ผมประทับใจน้องๆมากที่นี่
ครับ
แข่งชิงแชมป์โลกอยู่
ไม่ใช่ อันนี้มันจอนเขา
เรา
พูดแหมแล้วดูของคุณตีสิครับแหม มาดูของคุณเหินฟ้าคุณเหินฟ้าครับวันนี้รู้สึกแบบสนุกสนานไงครับ
สนุกมากครับผม เหมือนไม่ได้เตะแค่นี้ครับคนข้างนอกก็เหมือนได้เล่นไปด้วยครับผมเพราะไม่ได้เตะบอลเลยเตะน้ำใส่หน้าอย่างเดียว ใช่ใช่ สนุกมากครับ
วันนี้ Man of the Match ของเราในวันนี้คือน้องเนย์ม่าร์ครับผมเย้
ให้ดีใจเนี่ยไม่
ดีใจ รู้สึกยังไงบ้างครับ
วันนี้ดูลงทุนมาก ได้กินน้ำไปเพียบเลย
เมื่อกี้ยังผอมอยู่เลย ตอนนี้อ้วนแล้วน้ำเข้าปาก
น้องสองคนเหมือนโดนด่าเลยไหมครับ